ขณะนี้เราพาวรเพชรเที่ยวนะครับนะชมลม นะชมธรรมชาติชมทุ่งนะครับ
พรหมพิรามซิตี้
เป็นไงบ้างบรเพชร
เย็นสบายดี
โอ้โหนะมีความสุขมากเลยกับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ
เคยไปบ่อยไหมเนี่ยไปรถนี้บ่อยไหม
อ๋อบ่อย ตอนนี้ก็เป็นน้องหมา bangkaew เที่ยวนะครับ เที่ยวปีใหม่นะฮะ สังเกตดูว่ามีความสุขมากๆนะฮะ เปลี่ยนมุมบ้างนะครับตอนนี้นะฮะ